สบายดีพี่น้องมาพอกับบ่าวแจ็กบ้านนาพาเพลินอีกแล้วพี่น้องมากินข้าว กับลาบสุกพี่น้องมื้อนี้
เห็นอยู่
อืม
เห็นอยู่
ของเดือนไหน
กินข้าวกับลาบสุกกับแม่บ้าน
อุ้ยเหรอ
กับลูกชายบ่าวแจ็กบ้านนาพาเพลินพี่น้องมึง ลูกชายบ่าวแจ็กบ้านนาพาเพลินกินลาบด้วยพี่น้อง กินลาบสุกพี่น้องแซ่บๆมัน
ว่าบ่ได้
คอยบอกมันใส่ขมๆเนี่ยมันคือบอกขมมันขมอยู่บ่
บ่
บอกขมมัน
ชื่อทางไหน
เออ
ที่เราจะทายลูกสาวเราเห็น
บอกผมเลย
ทางวิว
อืม
ที่ทางขยะ
มัน มันเป็นลูกสาวเราเลย
ไม่เรื่อง ไปเรื่องบุญเนาะ
เขาจับบอกยงไปแล้ว
จับไปเลย
เออ
จับไปไป
พี่น้องเอามาเอาไปนะพ่อ ลุงชัยลุงชัยบอกพี่น้องมาเอาไป เขาจับกันว่าสองสามคนก็ยังเอาไปอยู่เอาไปรักษา เอาไปแล้ว
มันหวดเลยป่ะ หวดเลยป่ะ มันไหนสำหรับคนกดติดตามไปเจ๊
อืม
แม่นหวดเลยป่ะ
อืม เผ็ดอีหลีพี่น้องเลยลาบสุก
เอ๊ะเผ็ดใหญ่
มึง พี่น้อง อืมมันแบบ เผ็ดแรกๆว่าสิบ่เผ็ด โอ้ เผ็ดบ่ค่อยได้ปานใดพี่น้อง
มันเป็นการวางแผนบ่ให้แม่บ้านกินน้ำบ่
<laughs> สงสัย อืม น่ะเห็นบ่ถ้าแบบนี้เป็นแบบไหนถ่ายงานไป เดี๋ยวเบิ่งเบิ่งเบิ่งเวลามันจะเป็นยังไง เดี๋ยว
แกก็ไปกับมันถึกคือเก่า
บ่
มันมันถึกอยู่มันขึ้นแบบน่ะ
โอ้ แต่มันก็บ่เห็นเฮาคือเก่า
เห็น
มันบ่
เออ
กินข้าวละกินข้าว
นี่แหละพี่น้องเดี๋ยว นี่แหละพี่น้องชีวิตอันบ่แจ็คบ้านนาชีวิตประจำวันพี่น้อง
มันน่าหนุกโก้มายังวะ
ตอนเที่ยง กินข้าว กินข้าวตอนเที่ยงพักผ่อนจักชั่วโมงหนึ่งพี่น้องสิมีแฮงสู้งานต่อพี่น้อง
น่าหนุกโก้มายังวะ
สบายดีพี่น้องผู้ที่เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเป็นกำลังใจให้บ่าวแจ็คบ้านนาพาเพลินเห็นคลิปต่อไปพี่น้องสบายดีจ้า